ชายหัวล้านคนหนึ่ง รู้สึกว่าหัวของเขานั้นเป็นปมด้อยอย่างยิ่ง หากมีใครพาดพิงถึงอวัยวะส่วนนี้ของแกเมื่อไหร่ ต้องเป็นฉุนเฉียว แสดงความไม่พอใจขึ้นมาทันที แต่ถ้าใครกล่าวชม หรือพูดถึงในทางตรงข้ามว่าผมดกดำ แกจะถูกอกถูกใจ ขออะไรก็ให้ด้วยความยินดี ชายหัวล้านผู้นี้มีลูกสาวคนหนึ่ง รูปร่างหน้าตางดงาม เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆในหมู่บ้าน นอกจากนี้ยังมีวัวลักษณะดีอยู่คู่หนึ่ง ซึ่งใครๆก็อยากได้ แต่เมื่อไปติดต่อขอซื้อครั้งใด ก็ถูกไล่ตะเพิดออกมาทุกคน บางคนไม่ได้ตั้งใจ แต่เผลอพูดเกี่ยวกับหัวล้านของแก หรือคำใดที่ระแคะระคายมาทางอวัยวะปมด้อยของแก ตาหัวล้านเป็นต้องพลานเอาเรื่องกับผู้นั้นทุกที การเจรจาซื้อขายแต่แรก ทำท่าว่าจะตกลงได้ด้วยดี แต่ต้องถูกยกเลิกไปโดยปริยาย ในหมู่บ้านแห่งนั้น มีชายคนหนึ่ง นิสัยอ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะ เป็นที่รักใคร่ชอบพอของคนทั่วไป อยู่มาวันหนึ่ง ชายหนุ่มอยากได้วัวคู่งามของตาหัวล้านมาใช้งาน จึงไปขอซื้อ ซึ่งในเวลานั้นมีชายคนหนึ่งกำลังเจรจาต่อรองราคาอยู่ก่อนแล้ว แต่ชายคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า นี่เจ้าหัวล้าน ว่าแต่วัวคู่นี้แกจะขายสักเท่าไหร่ ชายคนนั้นถามด้วยเสียงอันดัง ชายหัวล้านตอบอย่างโมโห ไม่ขายเว้ย แล้วรีบออกไปจากบ้านกูไวๆ พอพูดจบ ตาหัวล้านก็คว้าไม้บังคับวัวขึ้นมาถือด้วยความโกรธ เล่นเอาผู้มาขอซื้อเผ่นหนีแทบไม่ทัน ชายหนุ่มรอจนเหตุการณ์สงบ จึงเข้าไปติดต่อแล้วพูดว่า พ่อผมดกดำปกไหล่หน้าใช้เฉลิมทอง วัวของพ่อสองตัวพ่อจะขายเท่าไหร่ ตาหัวล้านได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกถูกอกถูกใจเป็นอย่างยิ่ง จึงตอบว่า ลูกเอ๋ยลูกกู วัวคู่นี้พ่อยกให้ ชายหนุ่มได้วัวทั้งสองโดยไม่ต้องเสียเงิน รีบจูงวัวกลับบ้านโดยความดีใจ แต่ในระหว่างทางพบชายคนแรกที่ไปติดต่อซื้อวัว จึงเล่าให้ฟังว่าได้วัวมาอย่างไร ทำให้ชายผู้นั้นเกิดความอิจฉาขึ้นมาทันที เมื่อชายผู้นั้นพบลูกสาวของตาหัวล้าน จึงใส่ความชายหนุ่มที่ได้วัวไปนั้นลับหลังว่ากล่าวเยาะเย้ย อีกทั้งยังพูดพาดพิงถึงหัวล้านกบาลใส ลูกสาวจึงนำเรื่องราวมาฟ้องกับพ่อของตน และขอให้พ่อไปทวงวัวคืนมา ตาหัวล้านได้ฟังลูกสาวเล่าแบบนั้น ก็รู้สึกโกรธ รีบคว้าไม้บังคับวัวแล้ววิ่งไล่ตามหลังชายหนุ่มคนนั้นไป เมื่อใกล้ถึงก็ร้องตวาดด้วยเสียงอันดัง ชายหนุ่มรู้สึกผิดสังเกต จึงเอ่ยถามไปว่า พ่อผมดกดำปะไหล พ่อวิ่งจะไปไหน ตาหัวล้านพอได้ฟังดังนั้นความโกรธก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง จากตอนแรกที่คิดว่าจะทำร้าย กลับกลายเป็นมิตร ยื่นอาวุธในมือส่งให้พร้อมพูดว่า ลูกเอ๋ยลูกรัก ลูกลืมไม้บังคับวัว พ่อเลยวิ่งเอามาให้ ฝ่ายลูกสาวรอพ่ออยู่ที่บ้าน เห็นพ่อเดินกลับมามือเปล่า จึงสอบถามเรื่องราว เมื่อรู้ว่านอกจากจะไม่ได้วัวคืนแล้ว ยังเอาไม้บังคับวัวไปแถมให้ชายผู้แปลกหน้าซะอีก จึงร้องไห้รำพันด้วยความเสียใจ อ้อนวอนขอให้พ่อไปทวงวัวคืนมาให้ได้ ไม่เช่นนั้นจะฆ่าตัวตาย ตาหัวล้านเลยชวนลูกสาวไปด้วย เพราะเกรงว่าตนจะใจอ่อนเหมือนสองคราแรก เมื่อตามมาถึงบ้านของชายหนุ่ม ซึ่งกำลังนำวัวไปผูกในคอก เมื่อเห็นตาหัวล้านกับลูกสาวจึงทักทายด้วยน้ำใจไมตรี พ่อผมดกปกเกล้า พ่อจูงมือลูกสาวพ่อจะพาไปไหน ตาหัวล้านพอได้ฟังคำยกย่องก็ดีใจใจอ่อนจนลืมตัวขึ้นมาอีกครั้ง จึงได้ตอบชายหนุ่มว่า ลูกเอ๋ยลูกแก้ว พ่อน่ะแก่แล้ว เลยเอาลูกสาวมาให้ ก็เป็นอันว่าชายหัวล้านยกลูกสาวให้ชายหนุ่มผู้มีสัมมาคารวะพูดจาดีเป็นศรีแก่ปาก ได้ลูกสาวรูปงามเป็นภรรยา และอยู่กินด้วยกันอย่างมีความสุขสืบมา
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ และที่สำคัญกดกระดิ่งปิ๊งๆ เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะ